สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ไบเทคบางนานะคะ เรามางานบ้านและสวนแฟร์ค่ะ ที่ไบเทคบางนา ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะ งานวันแรกเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ เข้ามาจุดแรกร้านแรกค่ะ ตรงนี้ก็จะจำหน่ายบอนไซ มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ แล้วก็มีไม้หลายชนิดด้วยค่ะ ดูค่ะ เบี้ยเศรษฐี เฟรมหน้า แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นแคคตัสค่ะ แคคตัสตรงนี้สามต้นหนึ่งร้อยบาท มีหลายราคา สามต้นหนึ่งร้อยบาทตรงนี้ ยิมโนก็เช่นเดียวกันค่ะ สามต้นหนึ่งร้อยบาท สวยๆร้านนี้จะมีไม้อยู่หลายชนิด นี่คือต้นอะไรคะเนี่ย นี่นี่เขาเรียกต้นอะไรคะ เขาชื่ออะไรคะ
มิลาวิงครับ
วิลาวิง โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ ดูค่ะ เขาเป็นทรงถ้วยแบบนี้ เนี่ยเป็นถ้วยแบบนี้ วิลาวิง อ๋อ มี มีหลายราคาค่ะ อันนี้ อันนี้สี่ร้อยบาท มีสี่ร้อย มีห้าร้อย มีหลายราคาให้เลือกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลอโกนิมา ก็มีหลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ด่าง แล้วก็มีกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่มีรางวัลการันตีสวยจังเลยค่ะ มีไม้ให้เลือกหลายชนิดนะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อันนั้นเราเรียกว่า Philo White Night ค่ะ จะมีชื่อติดเลยค่ะ
อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
แปดสิบห้าคู่ละร้อยห้าสิบ
คู่ละร้อยห้าสิบบาท
Philo White Night
แรก วันแรกแล้วก็
ใช่ มีถึงวันที่สิบสี่
งาน วันที่สิบสี่นะคะ
สิบสี่สิงหา
โอ้
ค่ะสิบวัน
ก็สิบวันนะคะสิบวันนะ
ใช่
ท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถมาเดินชมได้ไบเทคบางนาเนาะ
เก้าโมงถึงสามทุ่ม
เก้าโมงถึงสามทุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านน้องเขาก็จะมีไม้หลายชนิดนะ
ได้
อืม ดูค่ะ
สอบถามได้นะคะ
อันนี้เป็นก้านส้ม โอ้ ดูร้านนี้ค่ะ ดูร้านนี้ อันนี้คือถังทอง อันนี้เขาเรียกถังทองใช่ไหมคะ
ทองครับ
อย่างนี้จำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อยบาท อืม มาจากที่ไหนคะเนี่ย
เอ่อหนองจอกครับ
หนองจอก อ๋อ กรุงเทพ อันนี้คือเปราะ
ใช่ครับ
อุ้ย มีเปราะด้วย เปราะตอนนี้เขากำลังมาแรงนะ อย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
เก้าร้อยห้าสิบครับ
เก้าร้อยห้าสิบบาท อันนี้มี มีกระถางเดียวเหรอ
มีสองต้นครับ
มีสองต้น อ๋อ ด้านนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เปราะค่ะ เปราะ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบบาท
นี่เป็นตัวดอกสีม่วงครับไม่ใช่ดอกสีขาว
อืม เขาจะมีสายพันธุ์สีขาว ดอกสีขาว แล้วก็ดอกสีม่วงนะคะ สวยด้วยแล้วก็ทานได้ด้วย เปราะค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นนี้ ร้านนี้ก็มีไม้อยู่หลายชนิดให้เลือกนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ เก้าร้อยห้าสิบบาท โอ้ยนี่สวยอ่ะ อันนี้สวย ใบออกมาใหม่เขาจะแบบนี้นะคะ เขาจะสีแบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบ อ่า ม่วง ม่วง ม่วงเข้มๆเลยค่ะ ใบ ใบที่แก่จัดแล้ว ตรงนี้ก็จะมีบอน มีบอนสีด้วยนะคะ มีบอนสีด้วย
ตัวนี้เป็นบอนสีอ่ากาบครับเป็นบอนกาบ
อ๋อ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบอนกาบใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็นบอนกาบทุกต้นเลยครับ
บอนกาบทุกต้นเลย อันนี้จำหน่ายอยู่ที่
สองร้อยครับ
สองร้อย ต้นละสองร้อยบาททุกต้นเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบอนบ้านเราหรือว่าบอนนำเข้าคะส่วนใหญ่
บอนบ้านเราครับ
บอนบ้านเราเนาะ ก็แสดงว่ามีชื่อไหมคะ หรือว่าลูกไม้
ที่ที่สวนจะเอาพวกเอ่อซื้อพวกลูกไม้แล้วก็มาปลูก
อ๋อ
คือบางตัวอาจจะมีชื่อแต่ว่าผมไม่ค่อยสันทัดกับชื่อบอนสี
อ๋อ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วน้องเขาจะไม่รู้ชื่อนะ บางต้นก็มีชื่อ แล้วก็เป็นบอนกาบทั้งนั้นเลยค่ะ ท่านใดที่เลี้ยงบอนกาบนะคะ ตรงนี้ค่ะ กระถางละสองร้อยบาท มาเลือกกันได้เลย นี่ค่ะ โอ้ยมีไม้หลายชนิดนะ อันนี้ อุ้ย อันนี้สวยจังเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันไหนครับ
เก้าร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เป็นกระเป๋าจิงโจ้ครับ เป็นไม้กินแมลงครับ ดั้งเดิมสายพันธุ์มาจากเอ่อออสเตรเลีย แต่ว่าไม้พวกนี้เราจะนำเข้ามาจากทางฮอลแลนด์ครับ
อ๋อ เป็นไม้กินแมลงนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันไหม
ใช่ครับ
เอ้ย แต่อันนี้ราคาถูกกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาท กระถางละสามร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะ เห็นไหม สังเกตไหมคะ สังเกตไหม เขาจะเหมือน เหมือนหอย เหมือนหอยแครงเลยค่ะ เขาจะเหมือนหอยแครงเลย แมลงมาก็งับ เก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาท
อันนี้ อันนี้เป็นดาริงโทเนียครับเป็น
คนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์เป็นเอ่อลิลลี่งูเห่า ตัวนี้จะสายพันธุ์มาจากแคลิฟอร์เนีย แต่ว่าเพาะเลี้ยงอยู่ที่ยุโรปครับ
อ๋อ ดักแมลงเหมือนกัน กินแมลงเหมือนกัน
ใช่
อืม ก้านเขาจะยาวกว่าเนาะ ให้สังเกตก้านเขาเนาะ ก้านเขาจะยาวกว่าสายพันธุ์นี้นะคะ นี่ราคา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะ อุ้ยน่าสนใจอ่ะ สวยงามค่ะเนี่ย แล้วดูด้านล่าง โอ้โห อุ้ยแคคตัสเยอะเลยนะ ถังทองไซส์เด็กๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ถังทองไซส์เล็กจะอยู่ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
จะมีถังทองกับถังเงินนะครับ
อืม
ถ้ากระถางสีขาวจะเป็นถังทอง แล้วก็ถ้าเป็นตัวกระถางปากแปรบานๆจะเป็นถังเงินครับ
อ๋อ แต่ว่าตอนเขาเด็กๆแบบนี้เรายังแยกไม่ออก
แยกออกครับ
ยัง
สีไม่เหมือนกันครับ
จริงเหรอ เอ๊ะทำไมพี่มองเป็นสีเดียวกัน <laughs> อันนี้จะขาวนะ
อันนี้มันจะขึ้นเหลือง อันนี้จะขาวเห็นไหมฮะ ใช่ หนามขาวหนามเหลืองครับ ไม่เหมือนกัน
น้ำขาวกับน้ำเหลืองนะ กระถางทองกระถางเงินนะ
ครับ
อ๋อ แล้วนี่ล่ะน้ำ อันนี้ อันนี้ต่อไปเขาจะมีหนามใช่ไหมคะ มีหนามแหลมๆไหม
นี่ครับหนาม มีแค่นี้
ขึ้นมาแล้ว มีแค่นี้นะ
อันนี้เป็นอากาเววิกตอเรียครับ
อย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อ ตัวนี้อยู่สี่พัน
สี่พัน และไซส์เด็กล่ะ
ไซส์เด็กอยู่น่าจะเท่าไหร่นะ หกร้อย หกร้อยครับ
หกร้อยบาท อืม สี่พันนี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าไซส์นี้อายุก็ก็เป็นสิบครับ หลักสิบปี
เป็นสิบเลยนะคะ โอ้โห ให้ไปเหอะ
ซื้อเวลา
เนาะ ให้ไปเหอะ
ซื้อเวลา
กว่าจะได้ขนาดนี้ นี่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ไบเทคบางนานะ งานวันแรกค่ะ เกษตรแฟร์ค่ะ ไบเทคบางนาท่านใดอยู่ใกล้ก็มาเดินกันได้ งานมีสิบวันเนาะ งานมาสิบวัน พี่ขอบคุณนะคะ
คร
ขอบัคุณค่ะ
บ
ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านแคคตัสชนิดต่างๆนะ มีให้เลือกเยอะเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือราคา หกสิบบาทค่ะ สองต้นหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ร้อยยี่สิบบาท สามต้น สามต้นสามร้อยบาทค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อุ้ย ยิมโน ราคาถูกจังเลย ยี่สิบบาทค่ะ ตรงนี้ยิมโน ยิมโนด่าง ราคายี่สิบบาท ส่วนด้านนี้ ยิมโนด่างเช่นเดียวกันค่ะ สี่สิบบาท สามต้น หนึ่งร้อยบาท นี่ก็ ราคาสี่สิบบาท สามต้น หนึ่งร้อยบาท เช่นเดียวกันค่ะ ร้านนี้ก็มีให้เลือกเยอะนะ เข้ามาตรงนี้ อุ้ยมีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ดูค่ะ ไม้สวยๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ใครเลี้ยงไม้แบบนี้มีกวักด้วย มีกวักมรกตด้วยค่ะ นี่ โอ้โห อย่าพลาดกันนะคะ งานมีสิบวันนะ ท่านใดอยู่ใกล้สามารถมาเดินงานได้ค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกท่านมาอยู่ที่ งาน เกษตรแฟร์ค่ะ ไบเทคบางนานะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ งานเปิดวันแรก นี่สวยจังเลยอ่ะ น้องไข่นี่เขาเรียกอะไรคะเนี่ย ใบสวยจังเลย
นี้เฟิร์นชายผ้าสีดาเขากวางตั้งครับ แต่อันนี้เป็น
เฟิร์นใช่ไหมคะ เป็นตระกูลเฟิร์นใช่ไหมคะเขากวางตั้ง
ใช่ครับ อ่าตัวตัวธรรมดาเนี้ยใบใหญ่ มีหลายตัว
อ๋ออัน อันนี้ อันนี้คือตัวธรรมดานะ
ใช่
อันนี้ตัวใบใหญ่นะคะ อย่างนี้เปิดราคาไว้กระถางเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าต้นแม่ผมขายอยู่ห้าพันครับ
ห้าพันนะ
ถ้าถ้าต้นเล็กเขาสามร้อย
ตัวเล็กสามร้อย
ใช่แล้วก็มีแปดร้อยด้านในครับตัวด้านใน
อ๋อ มีหลายราคาให้เลือกนะ
ใช่ครับ
มีหลายราคาให้เลือก ไอตัวนี้สวยจังเลยค่ะเนี่ย เนี่ย
ตัวนี้อันนี้จะเป็นตัวธรรมดาครับนี้จะขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบ
นี่ธรรมดาแล้วเหรอ
ใช่ครับตัวธรรมดาตัวนู้นตัวตัวใบ
อ๋อ ไม่ไม่ ทำไมรูปทรงเขาสวยจังเลยอ่ะ
นี้เลี้ยงเกาะเกาะเป็นแบบไอ้ตะข่ายเอาครับง่ายดีมันยกขายง่าย
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือเขาเกาะเข้าไปนะก็เป็นแบบกระเป๋าเป็นถุงแบบนี้นะ
<laughs> ใช่ครับ เป็นเอ่อตะข่ายแบบไนลอนนะครับเอามาทำเป็นเอาเป็นตะกร้าเล็กๆแล้วก็ห้อยเขา
โอ้ยสวย อ๋อ สวย สวยแปลกด้วย
ไปเกาะต้นไม้ต่อได้พวกนี้ครับ
โอ้ยสวยมาก สวยมาก อย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท และอย่างนี้เขาเรียกอะไรคะ
ใช่ อันนี้ผิวจันทร์ครับโตโตเป็น
ผิวจันทร์ ถ้าโตมาเป็นอย่างนั้นนะ
ใช
เอาไปเกาะไว้ต้นไม้สวยมากเลยเนาะ
่
เขาเหมือนเขาเก้งเขากวางนะ
อ๋ออันนี้มันมันคนละคนละตัวกับใบเฟอร์ครับถ้าถ้าใบเฟอร์คัตตัมมันจะไม่ไม่ค่อยขาวแบบนี้ขนมันจะน้อยกว่าตัวนี้ขนมันจะเยอะ
รูปทรงสวย อ๋อ ค่ะ
แล้วกาบมันจะสูง
ค่ะ
สูงได้มากกว่านี้อะ
ค่ะ อย่างไซส์ใหญ่นั้นเปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
อันนั้นขายอยู่สี่พันห้าต้นแม่
สี่พันห้าร้อยบาท อันนี้คือต้นแม่
อ่า
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบบาทนะ นี่มาจากที่ไหนคะเนี่ย
จันทบุรีครับ
จันทบุรี อืม ไม้ที่สวนส่วนใหญ่จะจำหน่ายไม้ประเภทนี้นะคะ
อ๋อส่วนมากมีกล้วยไม้ด้วยแต่รอบนี้กล้วยไม้มันน้อยผมเลยเน้นพวกเฟิร์นมากกว่า
ก็เน้นเฟิร์นมานะคะจันทบุรีนะ
ใช่
ถ้า ถ้าเพื่อนๆท่านใดพลาดจากงานนี้ ก็สามารถไปอุดหนุนได้อยู่ทางอยู่โซนนู้นนะจันทบุรี
ใช่ครับ อยู่เมืองจันทร์เลยครับ
อ่า ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก เก้า
ห้าสี่สองสี่
ห้าสี่สองสี่นะโอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านใดอยู่ใกล้นะ อยู่โซนจันทบุรีค่ะ ไปอุดหนุนน้องเขาได้ มีไม้ให้เลือกเยอะเลยค่ะ เนี่ยดูสิ มีไม้ให้เลือกเยอะเลยนะ ตระกูลเฟิร์นต่างๆค่ะ โอ้โห เยอะเลย และน้องเขาบอกว่าส่วนมีกล้วยไม้ด้วยนะที่สวนเนี่ย
มีครับ
อย่างเช่นเนี่ย ที่เอามาโชว์นี่ก็สวยๆ อันนี้ อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
นี้ขายอยู่ ห้าร้อย ครับ ต้นโชว์
นี่ห้าร้อยบาทนะ
แต่ถ้าต้นนั้นก็อยู่ ร้อยห้าสิบบาท ต้นเนี้ยใกล้ออกดอก
นี่นะ
ใช่ครับ
อีกอีกนานไหมเขาจะออกดอก
ไม่นานประมาณอีก สองสาม เดือนก็เริ่มแทงช่อแล้วครับ
อ๋อ สองสามเดือนก็จะเห็นช่อสวยๆดอกสวยๆ
เป็นช่ออย่างเงี้ย
แบบนี้นะคะ โอ้โห อืม โอเค โอเคค่ะ มี อันนี้ก็ใช่เหรอ
ใช่
ใช่นะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกเขาชื่ออะไรคะ กล้วยไม้ตรงนี้
นี้เป็น Cymbidium ครับ เป็นกล้วยไม้ดินนะครับ ตัวนี้
อันนี้กล้วยไม้ดินปลูกกับดิน
เป็น เป็นปลูกกับมะพร้าวสับ แล้วก็วางตั้งกับพื้นเนี่ยแหละครับ
ตั้งกับพื้นได้มะพร้าวสับ
ใช่ครับ
อืม วัตวัตถุดิบที่ปลูกก็คือใช้มะพร้าว
วัสดุปลูก ใช่ มะพร้าวสับเลย
มะพร้าวสับนะคะแล้วก็ปุ๋ยละลายช้า
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกนี้ก็ปุ๋ยพ่นบ้างก็ได้ครับ
ปุ๋ยละลายช้า
ถ้า ถ้าเลี้ยงตามบ้าน แต่ของผมมันเลี้ยงขายต้องพ่นอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเค ดอกเขาหอมไหมคะ
หอมครับ แต่ต้องเอาอยู่ด้านนอกนะ
หอมเนาะ
<chuckles> ด้านในอากาศมันเย็นกลิ่นจะไม่ออกหรอกครับช่วงนี้
อืม ค่ะ โอเค ไม้สวยๆค่ะ เนี่ย เนี่ย กล้วยไม้น้องเขาเยอะจริงค่ะ โทรมาสอบถามกันนะคะ เบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ โทรมาสอบถามกันค่ะ ขอบคุณน้องค่ะ
ครับ
ค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นเขาฤาษี สี่พวงหนึ่งร้อยบาท สี่พวงแบบนี้ค่ะ หนึ่งร้อยบาท พวงใหญ่อยู่นะ อันนี้จะเป็นสับปะรดสี สับปะรดสีค่ะ ตรงนี้ โอ้ย สวยจังเลยเนี่ย มีไม้หลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยไม้ด้วยค่ะ
นี้ก็มีหน่อย
โอ้ย นี่สวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย
โอ้ ห้าสิบบาท
ฟูโก้ ราคาห้าสิบบาท อืม
อะไรครับ ทั้งปีไม่ออกดอก
ราคาห้าสิบบาทค่ะดูค่ะ
ครับ
สวยมากเลย
ไอเอ่อคือมันแข็งแรงไงมันก็คล้ายๆกับพวก ไอ้เครื่อง
และอย่างนี้เลี้ยงง่ายด้วยนะคะเนี่ย
ไฟอ่ะอันนั้นก็คือออกก็เปะปะเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
เอาไปใส่ตะกร้าแฝนไว้แบบนี้ค่ะ แฝนไว้แบบนี้ เนี่ย
เพราะว่ามันก็ส่วนใหญ่เราก็จะฉีดปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยทั้งปีอยู่แล้วอาทิตย์ละครั้ง
สวยค่ะสวย ดอกสวยมาก ฟูโก้ ราคาห้าสิบบาทค่ะ
คือเขาไม่กินเต็มที่ครับราคาเดียวกัน
เขาฤาษีสี่พวงร้อย
รดน้ำก็
แล้วก็
สเปรย์ได้
จะมี แคทริยาค่ะ ดูค่ะ สวยมากมาก
เอ่อคนละตัวอ่ามันจริงๆมันคือตัวเดียวกันหรอกกาย
สวยงามค่ะ ไปกันต่อ
อ่าอันนี้ดอกมันจะไม่คมจัดครับอันนี้ใบใบมันจะ
อันนี้ สามสิบบาท อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ อุ้ย เอาไปใส่ตะกร้าอย่างนี้ได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ทำแบบนี้ไปจัดไว้แบบนี้ได้ ดูดอกเขาสวยนะเนี่ย ดอกเขาสวย ราคาสามสิบบาท ด้านนู้น อันนี้เป็นไม้ตระกูลสับปะรดไหมคะ
สับปะรดฮะ
สับปะรดนะคะ นี่ค่ะ เป็นตระกูลสับปะรดสีนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ อยู่ในตระกูลเขา แต่เขามีชื่อของเขานะ ไม้แต่ละชนิดมีชื่อนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ดูสิ นี่ขนาดยังไม่มีดอกนะคะ ยังสวยเลย นี่ราคา ดูวิกเหรอ ดอกขาว ราคาแปดสิบบาท อันนี้ดอก อ๋อ นี่ไงดอกเขา ดอกสีขาว เห็นไหมคะ ดอกเขาเป็นสีขาวนะ เนี่ย ราคาแปดสิบบาท เนี่ย เคยมีน้องท่านหนึ่งนะ แนะนำเรามาว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไปวางแบบเนี้ยไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ หรือว่าใส่ตะกร้าสวยๆ แขวนไว้โชว์ความงามของเขาค่ะ สวยงาม ร้านนี้ จะจำหน่ายคาวฤาษีแล้วก็สับปะรดสีชนิดต่างๆ ก็คือเขามีชื่อของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกสายพันธุ์มีชื่อนะคะ เนี่ย
ลดได้ไหม
อ๋อ อันนี้แพง อันนี้ราคาสูงค่ะ ดูค่ะ
บาท
เอ๊ะ เขามีความพิเศษยังไงนะ ราคาเขาถึงสูง ราคา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะเนี่ย
ที่เป็นสองร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะ และส่วนตรงนี้ค่ะ
ไอ้มารีสองใบลดได้ไอ้นั่นน่ะลูกจิ๋วลดได้เปล่าสองร้อยบาท
ราคา หนึ่งร้อยบาทค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้น ไปดูกันต่อค่ะ พอดีมีลูกค้ามาซื้อของนะคะ ไม่ได้คุยเจ้าของร้าน อื้อหือ มีไม้แปลกๆให้เราเห็นเยอะเลยนะคะ ดูค่ะ เนี่ย ทำเป็นแบบนี้ สวยไหมคะ สวยเนาะ สวยมากเลยเนี่ย นี่ดูค่ะดู ราคาเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ แอบดูราคาก่อน ร้านเดียวกันนะคะ กับสับปะรดสีดูค่ะ ไม้มีให้เลือกเยอะเลย อันนี้เขาฤาษีจัดไว้เป็นพุ่มแบบนี้แล้ว เขาฤาษีพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท สวยงามมาก
อย่างเล็กครับ อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท มีหลายราคาให้เลือกนะคะ เริ่มต้นที่สี่สิบบาท มาจากที่ไหนคะเนี่ย
เริ่มต้นที่สามสิบบาทเอง
โอ้ยเริ่มต้นสามสิบบาท
เนี่ยอย่างเงี้ยสามสิบบาทสี่อย่างร้อย
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นะคะ เริ่มต้นที่สามสิบบาท ถ้าซื้อ ซื้อพวงเดียวสี่สิบเหรอ
สามสิบบาทสี่สี่พวงร้อย
สามสิบบาท อ๋อ สี่พวงร้อย สี่พวงหนึ่งร้อยบาทนะคะ สามสิบบาทค่ะ สี่พวงหนึ่งร้อยบาท ดูค่ะดู ขาวฤาษี
ใหญ่นะ
ถ้าใครชอบแบบนี้ หนาปึ๊กเลยนะ เอาไปแยกได้เลยนะคะ
แยกได้เลยครับ
แยกได้เลย มาจากที่ไหนคะเนี่ย มาจากจังหวัดอะไร
กำแพงแสนครับนครปฐม
อ๋อ มาจากกำแพงแสน กับบ้านเราเองนครปฐม <laughs> ชื่อสวนอะไรคะ
เออก็สวนกำแพงแสนออคิด
สวนกำแพงแสนเลยนะคะ อยู่อำเภอกำแพงแสนนะคะ อ๋อ ถ้าจะไปที่สวนนี่ปักหมุดไปยังไงคะ
ก็ เอออยู่ใกล้ๆวัดกำแพงแสนผม
อยู่ใกล้ๆวัดกำแพงแสนเลยนะ
ครับผม
สามารถปักหมุดไปที่วัด
วัดเพราะว่าผมห่างอยู่ห้าร้อยเมตรเอง
อ๋อ หนูอยากให้ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
เอ่อศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สองเจ็ดห้าห้า
สองเจ็ดห้าห้า นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะไปชมไม้ที่สวน สับปะรดสีนี่เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
มีหลายๆชนิดเลย
แต่ว่าอ่าไอ้ที่มันออกดอกเนี่ยคือเราหยอดยามาเฉพาะ บังคับตรงเวลา
อ๋อ บังคับให้เขามา มาตรงเวตรงเวลางานนี้นะคะเพื่อจะมาจำหน่ายงานนี้
ใช่ ใช่ เพราะไม่งั้นมันจะออกกระเปะสปะ อากาศเปลี่ยนมันก็ถึงจะออก
ใช่ไหมคะ
อากาศกระทบเย็นอย่างเงี้ย
อ๋อ สับปะรดสีนี่เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ
ไม่ต้องรดน้ำก็ไม่ตายครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
รดมั่งไม่รดมั่งไม่ต้องสนใจมาก
ถ้าท่านใดสน ค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปชมที่สวนได้ โทรสอบถามแล้วก็ปักหมุดไปนะคะ ค่ะ หนูขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจากกำแพงแสนค่ะ สวนนี้มาจากกำแพงแสน ท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถตามเข้าไปอุดหนุนได้นะคะ ไม้สวยๆดูค่ะ สับปะรดสีนี่สวยมากเลยนะ
เอ่อต้องมัดมัดใส่สายโทรศัพท์
ไปกันต่อค่ะ
ก็เอาลวดเกี่ยวเกี่ยวตรงสายโทรศัพท์
มาถึงร้านนี้ค่ะดูค่ะ จัดร้านได้สวยงามมากเลย มีทั้งไม้ต้นใหญ่แบบนี้ แล้วก็มี นี่เขาเรียกอะไรเนาะทำไมสวยจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ นี่นี่เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
นี่เป็นเดหลีด่าง
เดหลีด่าง
หยิบขึ้นมา
อันอันนี้เวลาเขามีดอกดอกเขาสีอะไรคะ
ขาวจ้ะ
ดอกสีขาว อย่างนี้จำหน่ายที่กระถางเท่าไหร่คะ
เอ่อปกติขายอยู่ที่สองพันแต่ที่นี่เป็นพันเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทที่งานนี้นะคะ ที่ไบเทคนี่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท ดอกสีขาวดอกใหญ่ เดหลีดอกใหญ่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยบาท นี่ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะ แวะมาที่งานแล้วมาช็อปกันได้ค่ะ เดหลี เดหลีด่างดอกสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์ดอกใหญ่ สายพันธุ์ดอกใหญ่นะคะ แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
เอ่อปอร์ตูริกา ดอกสีเหลือง
อันนี้ อันนี้ดอกสีเหลือง
เป็น อ่าเป็นต้นใหม่เหมือนกัน
อืม อันนี้เปิดราคาไว้ที่กระถางเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทเองจ้า
หนึ่งร้อยบาท
จ้า
กระถางใหญ่ๆแบบนี้นะ
จ้า
ร้านนี้ก็มีไม้หลายชนิด แล้ว
เออบ้านลัคนาพันไม้
บ้านรัตนาพันไม้
ลัคนา
ลัคนา อ๋อนี่นะ บ้านลัคนาพันไม้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจไม้ส่วนนี้ค่ะ โทรมาเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง หก หก เก้า ค่ะ จำหน่ายไม้หลายชนิดรวมทั้งบอนไซตรงนี้ อันนี้เป็นเขาชื่ออะไรคะไม้
เออเพนหน้าด่างครับ เรมน่า
เพมหน้าหนูเรียกถูกไหมเนี่ย
อันนี้เป็นของไต้หวัน
อ๋อนี่เป็นไม้นำเข้านะคะไม่ใช่ไม้บ้านเรา
ไม่ใช่คือเลี้ยงในประเทศไทยแล้วแต่สายพันธุ์มาจากไต้หวัน
สายพันธุ์มาจากไต้หวันนะคะอย่างนี้กระถางอย่างเงี้ย
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย
โอ๊ยทำไมราคาเบาจังเลยอ่ะ
ตั้งโชว์ในห้องได้อะไรได้คือไม้ที่นี่เป็นไม้ที่สวนเราทำเองแล้วก็จำหน่ายในราคาย่อมเยาได้ไม่ได้รับจากใครมา
อืม สวยมากเลยค่ะดูค่ะหนึ่งร้อยบาทตั้งโต๊ะทำงานได้
ได้
ตั้งโต๊ะกินข้าวได้ตั้งระเบียงได้
ได้ดูแลง่ายไม่ต้องทำอะไรมาก
ดูแลง่ายมากนะคะราคาเบาด้วยค่ะนี่ค่ะ ราคาเบามากเลยหนึ่งร้อยบาทและไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วคะ
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทไซส์ใหญ่สุด
เออก็คือแปดมีพันห้าอยู่แค่สองกระถาง พวกนี้ก็จะเป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดแล้วแต่รูปทรงที่ลูกค้าจะชอบ
อ๋อ ค่ะ ราคาพันห้านี้เลี้ยงหลายปีไหมคะ
เออเฉพาะตัวต้นก็ประมาณเกือบเกือบสิบปีให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วถึงจะทำบอนไซได้
โอ้ ใช้เวลาเป็นสิบปีเลยนะคะกว่าจะได้ตังค์พันหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วดูความสวยของเขาค่ะ
จะโชว์รากด้วยอะไรด้วย
ดูโคนต้นโชว์รากดูค่ะ สวยงามมากสวยงามมากแล้วอันนี้คืออะไรคะ
เออมหาเฮงด่างครับดอกสีขาวเหมือนดอกมะลิลา
มหาเฮงด่าง ดอกสีขาวเหมือนมะนิลา
เหมือนดอกมะลิลาแต่ไม่มีกลิ่นหอม
อ๋อแต่เขาไม่มีกลิ่นนะคะอย่างนี้จำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันและสีเขียวนี่คืออะไรคะ
สีเขียวคือแก้วแคระ แก้วแคระมหามงคลดอกแก้วดอก
ดอกแก้วแคระดอกสีขาวดอกเล็กๆเห็นนะ
ดอกเล็กๆจ้ะ
อืมแก้วแคระมหามงคลค่ะอย่างนี้เปิดราคาที่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะโอเคถ้าท่านใดสนใจไม้ต้นใหญ่ๆนี่ก็จำหน่ายเช่นเดียวกัน
จำหน่ายเช่นเดียวกันจ้ะอันนี้คือจันหอม
ซื้อแล้วเราส่งด้วยไหมคะ
เราสามารถที่จะไปปลูกให้ได้ส่งพร้อมปลูก
ส่งพร้อมปลูกเลยนะคะเนี่ยสามารถส่ง เนี่ยถ้าซื้อไปเนี่ยไปลงให้ด้วยเลยนะคะ
ไปลงให้ด้วยเลยนะ
โอ้อย่างต้นใหญ่ๆนี่เปิดราคาสูงไหมคะ
เออก็ต้นจะเท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันบาทอืมแล้วเล็กลงมาที่อยู่ข้างหลังน้องนั่นล่ะคะ สองหมื่นสองหมื่นห้าหรือสองหมื่นสองหมื่นเนาะสองหมื่นค่ะแล้วนี่ล่ะนี่เขาเรียกต้นอะไรเอ่ย
แก้วเจ้าจอมครับ แก้วเจ้าจอมดอกจะเป็นสี
แก้วเจ้าจอม
จ้ะ
อันนี้มีดอกไหมคะ
มีจ้ะ
ดอกเขาสีอะไรเอ่ย
ดอกสีฟ้าอมม่วง
ดอกสีฟ้าอมม่วงอันนี้เปิดเปิดจำหน่ายอยู่ที่
จ้ะ เออ
สองหมื่นเก้าพันบาท
อันนี้คือราคาที่เราส่งให้แล้วก็พร้อมปลูกให้
อืมเป็นราคาที่เราขนไปให้แล้วก็ปลูกให้ให้เลยนะคะ
ปลูกให้เลย จ้ะ
ท่านใดสนใจนะเบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะโทรมาสอบถามได้มาดูของได้เลยนะคะจำหน่ายอยู่ที่นี่วางอยู่ที่นี่ถึงวันที่
สิบสามถึง
สิบสามนะคะสิบสามสิงหาคมค่ะเพื่อนๆค่ะงานมีสิบวันนะคะไบเทคบางนาค่ะท่านใดอยู่ใกล้มาเดินงานกันค่ะขอบคุณคุณพี่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ โอ้โหบอกเลยนะคะว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็มาที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะปีที่แล้วเราก็มาแต่ว่างานวันแรกคนไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะแล้วก็ร้านค้าก็น้อยแต่วันนี้บอกเลยนะว่าร้านค้าเยอะมากเลยค่ะดูกันต่อร้านนี้จะจะมีโชคเก้าชั้นแล้วก็กล้วยโนโนะไม้ด่างหลายๆชนิดค่ะมาดูกัน อันนี้โนโนะเดี๋ยวมาดูราคาโนโนะกันค่ะกล้วยโนโนะ อันนี้กล้วยเล็บมือ เล็บมือนางด่างแล้วก็โนโนะ โชคเก้าชั้น โอ้ย สวัสดีค่ะ ดูค่ะตรงนี้มีโชคเก้าชั้นต้นเล็กๆแล้วก็แต่ละต้นดูสีมาค่ะดูสีโชคเก้าชั้นมาค่ะอันนี้สีม่วงมาเลยนะแล้วก็สีชมพูมา โชคเก้าชั้นต้นไซส์เด็กๆแบบนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
แปดร้อยค่ะ
แปดร้อยบาททุกต้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทุกต้นเลยนะคะราคาแปดร้อยบาทนี่สวนมามาจากสวนไหนคะเนี่ย
อ่า บางกรวยนนทบุรีค่ะ
มาจากนนทบุรีนะ
ค่ะสวนดวงพรค่ะ
สวนดวงพร สวนดวงพรนนทบุรีนะคะนำไม้มาวางจำหน่ายที่งานที่นี่ค่ะไบเทคบางนาค่ะ ฝั่งนี้ก็ราคาเท่ากันนะ
ใช่
แล้วไม้แบ็คอย่างนี้ล่ะคะ
ไม้แบ็คจะอยู่ที่หนึ่งพันค่ะ
ไม้แบ็คราคา หนึ่งพัน บาท
ใช่
เอ๊ะทำไมไม้ด่างราคาถูกกว่าไม้แบ็คอะ
อ่า ไม้แบ็คเขาทำยากกว่าค่ะ แล้วมันโตช้า
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย <laughs> ราคาแปดร้อยบาทสีมาเห็นเห็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดูค่ะดูราคาแปดร้อยบาทสวยมาก มาเลือกกันค่ะงานมีสิบวันนะวันนี้ที่เราพามาเนี่ยคือวันแรกและไซส์ที่โตขึ้นมาหน่อยละคะน้องคะ
อ่า มีหนึ่งพันค่ะ หนึ่งพัน พันห้า สามพันห้าค่ะ แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่สี
แล้วแต่หน้าไม้นะราคาเริ่มต้นที่
ใช่
หนึ่งพัน บาทนะแล้วอย่างด่างขาวๆแบบนี้ล่ะคะ
ใช่ ถ้าด่างขาวอย่างนี้สองพันค่ะ
ด่างขาวนี่ค่ะราคา สองพันบาท
ถ้าอันนี้หนึ่งพันค่ะ
ไซส์เด็กๆราคา หนึ่งพัน บาท
ใช่ค่ะ
แล้วโนโนะนี่ล่ะคะโนโนะนี่เปิดราคาเท่าไหร่
โนโนะสองพันห้าค่ะ
ทั้งสองต้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้ราคาเข้าถึงได้เลยนะกล้วยโนโนะค่ะ กล้วยโนโนะนี่เป็นกล้วยที่มีเสน่ห์และสวยงามมากเลยนะสีในใบเขาค่ะดูค่ะมีสีม่วงสีม่วงสีชมพูสีบานเย็นสีเขียวสีขาวในใบค่ะ แล้วก้ามกุ้งอย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ก้ามกุ้งสองพันค่ะ
ก้ามกุ้งต้นละ สองพัน บาทนะ อืม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวละคะ
อ่าจานประกายดาวสองร้อยค่ะ
สองร้อยแล้วบุษราคำไซส์นี้ล่ะ
หมื่นสองค่ะ
หมื่นสองไซส์ใหญ่สุด
สองหมื่นห้
สองหมื่นห้าพัน บาทบุษราคัม
ถ้าต้นเล็กสามพันห้าค่ะ
อ๋อ มีไซส์เด็กๆ มีไซส์เด็กๆแบบนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยแล้วนะ สวยแล้วค่ะ ดูค่ะ สีมาเต็มแล้ว ความด่างสวยมากเลย โอ้ย โชคเก้าชั้นต้นนี้พี่ขอราคาต้นนี้หน่อย ต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้สองหมื่นค่ะ
ต้นนี้ราคาสองหมื่นนะ แล้วต้นนี้ล่ะ
ต้นนั้นสองหมื่นเท่ากันค่ะ
สองหมื่นเท่ากันนะ สีเขาสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้าท่านใดสนใจ โชคเก้าชั้นร้านนี้ค่ะ พลาดจากงานนี้แล้วพี่อยากให้ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งค่ะ
สองเก้าหนึ่ง
แปดสามแปดเก้าค่ะ
แปดสามแปดเก้า นะอยู่นนทบุรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านใดสนใจไม้สวนนี้ค่ะ บอกเลยนะว่าโชคเก้าชั้นสวยมากเลยค่ะ โทรมาสอบถามกันนะคะ ถ้าพลาดจากงานแล้วก็อยู่ใกล้นนทบุรีก็ไปไปอุดหนุนที่สวนได้เนาะ พี่ขอบคุณนะ
แล้วก็หน้าร้านอยู่จตุจักรค่ะ
อ๋อ หน้าร้านเปิดจำหน่ายที่สวนจตุจักรด้วย วันอังคารวันพุธวันพฤหัส
อ่าหนูจะขายแค่อังคารกับพุธสองวันค่ะ
อ๋อ อังอังคารกับพุธสองวันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ไปจะไปอุดหนุนกันได้ ค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ ก่อนกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลา สวัสดีค่ะ